เดินเล่นชิลๆ ใต้เงาต้นไม้สองข้างทาง ลมพัดเย็นสบาย เหมือนได้พักผ่อนในป่าใจกลางเมือง โดยไม่ต้องออกไปไหนไกล บางครั้งความสุขก็อยู่ใกล้แค่ทางเดินที่รายล้อมด้วยธรรมชาติ เนื้อที่ดินเริ่มต้นที่ 140 ตารางวา และ 150 160 167.7 ตารางวา ผ่อนได้ไม่มีดอกเบี้ยเพียงตารางวาละ 7,000 บาท เงินสดมีข้อเสนอพิเศษที่ไม่อาจปฎิเสธได้ แฮชแท็ก ที่ดินสวยบรรยากาศดี ชีวิตเรียบง่ายใกล้เมือง ธรรมชาติบำบัด ชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติ ร่มรื่นเหมือนป่าใจกลางเมือง ปันทรัพย์ออมรักสุรินทร์เฟส 2 โครงการปันทรัพย์ออมรัก @ สุรินทร์เฟส 2 สนใจบรรยากาศแบบนี้ โทรหาเอกเมืองช้างเลย 0945255221 หรือ 0982569595